อ่ะ มาได้เวลาแห่งการตัดสินชะตากรรมของเกมนี้แล้วครับผมนะ ดูซิว่าผมจะได้ไปกับเกมนี้ต่อหรือว่าจะเลิกนะครับผมนะ ไป ม่วง <laughs> เห็นม่วงแล้วก็อยากจะร้องไห้แล้ว เอ้ย แตกลุง เอ้ย ไม่ใช่แตกลุง แตกทอง แตกทองครับผม อุ้ยสอง สอง สองทอง เปปเปอร์ ผมมีแล้วดิเปปเปอร์อ่ะ นี่นี่ เอ บี Normal ใช่แล้ว เรียบร้อย มากิมะ โอ้โห
私はまず、公安のレベル。
โอ้โห โลแรก ก็เอาซะแล้วนะครับผม แล้วเนี่ย เอ บี Normal อย่าบอกนะ โอ้โห โอ้สองตัวจบในสามสิบโลผม เกมแม่งง้อแบบสุดตัวเลยวะ